สวัสดีครับแล้วถุงทองสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม มาพูดมาคุยมาทักมาทายกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้น้องถุงทอง ก็มาทัวร์มาอยู่แถวศรีสะเกษนะครับผม แถวอำเภอศรีสะเกษอำเภอโอ้ยจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรมนะครับผม อยู่ติดกับ ภูสลอนนะครับผม อยู่เขตติดต่อกับเอ่อภูสลอนเลยนะครับผมเขาพระวิหารนะครับผมอยู่ใกล้ๆนี้นะครับผม อ่า เราก็เดินทางมาถึงแต่ว่าแล้วเพิ่งออนทัวร์วันนี้นะครับมาถึงก็พักก่อนนะครับผม คุณตาไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเนาะแม่แม่อ่า คุณตาก็ได้โทรถามข่าวข่าวแม่มะนาวนะครับผม อ่าก็กินได้บ้างนะครับผมก็กินได้บ้างเนาะ อ่าถ้าอ่าก็กินได้บ้างนะครับผม เอามาเลยแล้ว ลุงมาเลย นี่ก็ได้กินอ้อยลำใหญ่เลย เอาไปอาบน้ำก่อนเร็วเอาไปอาบน้ำก่อนเร็วเมนไป ไปมาเก็บอ้อยขึ้นรถเลยรถจอดนี่นะครับผม มาลุกมามา นี่ก็เวลาเย็นแล้วนะครับสี่โมงนะครับผม มาลุกมามามาอากาศไม่ร้อนนะครับหนาว ช่วงนี้หนาวเนาะมาใกล้มามาลุกมา มาลามา เก็บขึ้นไปไปกินบนรถแล้วอ้อยเร็ว อ่ามาอาบน้ำรอๆเร็วเดี๋ยวกลางคืนอาบน้ำไม่ได้ เอาลงเร็ว เอาลงเร็วเดี๋ยวอาบน้ำไม่ได้กลางตอนเมื่อเช้าอาบไม่ได้นะครับผมเมื่อเช้าเย็นโอ้เย็นนะครับอากาศเย็นเนาะ เมื่อเช้าอาบไม่ได้เลยครับผมบรรยากาศเย็นเนาะแม่แม่ ครับผมอ่าถุงทองนอนอาบน้ำแล้วนะครับผม นอนอาบด้วยกินอ้อยด้วย บรรยากาศดามมานอกเนาะ อะไรไอ้ขามนี่ เห็นไอ้ขามไหมบนรถ ขึ้นยังดูดู เดี๋ยวลืมมาขามทิ้งไว้เลย <laughs> เดี๋ยวไปแล้วลืมไอ้ขามทิ้งไว้นะนั่น ดูไอ้ขามเนาะเห็นไหมบนไอ้ขามบนรถไหม ครับผม ฝากแม่ๆนะครับผม เห็นอยู่นี่ ก็คุณตาโทรไปหาพี่สาวเนาะ อ่าพี่นวลก็อาการก็ เท่าๆเหมือนเดิมนะต้องยกขึ้นเหมือนเดิมนะครับเป็นห่วงอยู่นะครับผม เอาลูกเอา อาการก็เป็นห่วงอยู่นะครับผมเอานอนลงไหมนอนลงไหม หนาวว่าไม่อยากนอนอาบไม่นอนลงดีๆลูก แคบลงดีๆแคบ แคบลงดีลูกแคบลงดี อ่าคุณตาก็เป็นห่วงอยู่ครับผมอยากไปอยู่เนาะ แต่ หลายๆอย่างนะครับผมแม่แม่ คุณตาก็หลายๆอย่างนะครับ อ่า หลาย มันมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะครับผม เลยต้องเลยออกมา on tour นะครับผม อ่าวันนี้ก็ออก on tour ก็น่าจะสี่โมงถึงห้าโมงประมาณห้าโมงครึ่งเนาะครับเนาะก็จะพักนะครับผม อ่าน้องถุงทองก็ไม่อดกินนะครับมาตามบ้านนอก ทุ่งนาก็เดี๋ยวก็ กินหญ้าแถวนี้เดี๋ยวนี้คุณตาอยู่แถวภูสลอนเนาะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อยู่แถวกันทรลักษ์นะครับก็จะมุ่งหน้าไปทางแต่ นั่นแหละครับผม กันหน้าไปทาง ภูสลอนนะครับผม ก็วนขึ้นอุบลนะครับผม การแม่มะนาวของเราก็คุณตาก็ติดตามถามข่าวข่าวไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไงได้เนาะคุณตาไม่อยู่ไม่ได้นะครับผม งวดรถ <laughs> งวดรถด้วยเนาะ <laughs> งวดรถหกล้อด้วยนะครับงวดลูกสาวเรียนหนังสือด้วยนะครับแม่แม่ ลูกสาวก็ต้องเรียนหนังสือด้วย ลูกสาวเข้ามหาลัย ก็ ต้องใช้คะแนนด้วยนะครับผม เลยคุณตาก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผม ก็อยู่ได้พักๆช่วยๆแต่จริงคุณตาก็อยากอยู่ จนกว่าแม่มะนาวจะหายนั่นแหละครับผมแต่ ด้วย คะแนนของคุณตาก็ ไม่ค่อยมีเนาะ คุณตาก็ต้องพาน้องถุงทองออกมานะครับผม ถ้าได้ไปทำงานก็ไม่ได้ว่าจะไปทำงานกรุงเทพก็ไม่ได้ไปนะครับผม เพราะว่าตอนแรกก็คุยกันอีกราคาหนึ่งนะครับเงินเดือนก็ ไปมาเงินเดือนก็ลดลงนะครับผมทีนี้เราก็เป็นช้างตัวผู้ด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นช้างตัวผู้ด้วยก็ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะได้เลยเนาะช้างตัวผู้เนาะครับผม เขาก็อยากได้แต่ช้างตัวเมียเป็นลูกช้างตัวเมียมากกว่า ตัวผู้เขากลัวเป็นอันตรายด้วยนะครับผม ทีนี้ก็หลายด่างหลายหลายอย่างนะครับทางทางก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผม ก็ทำเรื่องยังไม่ผ่านนะครับผม คุณตาก็เลยออกมาออนทัวร์ก่อนนะครับผม ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะครับแม่แม่ ตาก็มี แม่มะนาวก็ มันยังอาการยังมันเหมือนเดิมนะครับผม ก็กินยังไม่ค่อยได้มากนะครับก็กินได้อยู่แต่ยังไม่ค่อยมากนะครับ รอดูแม่มะนาวประมาณให้ยืนได้ดีๆก่อนนะครับถึงจะได้เอาไปโรงพยาบาลเนาะแม่แม่ ถึงจะได้ไปโรงพยาบาลเนาะ คุณตาก็โทรถามข่าวเรื่อยๆนะครับผมถ้าอาการหนักยังไงคุณตาก็คงจะได้พาถุงทองกลับกลับบ้านเนาะไปดูแม่มะนาวอีกทีนะครับผมแม่แม่ ตอนนี้ก็ขอตัวมาแวบหนึ่งก่อนนะครับผมขอตัวแวบหนึ่งก่อน อ่า ถุงทองกินตุ้ยนุ้ยมากเลยเนี่ยโอ้ยอ้วน กินอะไรก็ไม่เลือกนะถุงทองเนี่ย ส่งกำลังใจส่งผลบุญไปให้แม่มะนาวด้วยเด้อถุงทองเอ้ย อาล่างนาเด้อลูกนางนาดีๆหน่อยเลยฟานวีดฟานวีดก็ช่วยมาช่วยคุณตาอยู่นะครับผม ตรงนี้คุณตาก็ไม่ได้เดินเองเนาะคุณตาฟานวีดมาจับให้ด้วย ทีนี้ช่วงนี้แม่มะนาวก็ ไม่ได้ไม่สบายเนาะ ส่งกำลังใจส่งผลบุญเนาะไปให้แม่มะนาวกันเนาะถุงทองเนาะ ครับผมขอให้แม่มะนาวได้อยู่กลับมา อยู่คู่กับน้องถุงทองเป็นแม่บุญธรรมแม่ถุงน้องถุงทองเหมือนเดิมเนาะแม่แม่อืม ไหนก็ขอส่งกำลังใจเนาะแม่แม่ครับผม ฟานวีก็อาบน้ำขัดตัวให้อย่างดีเลยเออ เป็นไปฟานวิทก็ไม่ค่อยสบายนะครับฟานวิทก็ ไม่ค่อยสบายเนาะเป็นไข้เดี๋ยวเพราะว่า ร้อนร้อนหนาวหนาวเนาะแม่แม่มาเอาให้กินน้ำก่อนลูกวิทย์ให้กินน้ำก่อน เป็นว่ากินน้ำก่อนเร็ว อืมฟานวิทก็ไม่ค่อยสบาย อ่าเป็นไข้ด้วยเนาะเป็นไข้เพราะว่า หน้าหนาวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนฤดูแล้วนะครับผม เปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับผมอ่าเอากินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำให้อิ่มก่อนเร็วถุงทองเร็วอืม กินน้ำอิ่มก่อนลูกกินน้ำอิ่มก่อน แล้วค่อยออก on tour on tour ไม่ได้นานนะครับผมนี่ก็ สี่โมงแล้วเดินชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเพราะว่าคุณตาไม่ได้เดินกลางคืนไม่ได้อะไรนะครับผมเดินเฉพาะเย็นๆเนาะแม่ๆครับผม เดินไปอ่าก็มี อ่า ขาย อ่าพวกวัตถุมงคลเนาะขายแหวนหางช้าง ขายสร้อยขายอะไรนะครับผมแล้วก็มีระฆงระฆังหลายอย่าง เดี๋ยวคุณตาเวลาเดินจะถ่ายให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะครับผม ว่าน้องถุงทองเดินไปยังไงเนาะแม่แม่อืม ก็มีอะไรขายบ้างนะครับนำหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็คือรถของเราเนาะแม่แม่ เวลาพักเราก็จะมาพักอยู่ศาลา ศาลาอยู่ที่วัดนะครับผมรถคุณยายจะดีพิเศษกว่าเพื่อนนะครับ รถของคุณตาก็จะเป็นรถจักรยาน รถคุณตาก็เป็นรถจักรยานนของคุณยายก็จะเป็นสกูตเตอร์ อันนี้ก็เอาไว้เข้าเมือง <laughs> รถเครื่องมาด้วยนะครับผมอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรอยู่ในรถหมดเลยนะครับผม เราก็จะมานอนอยู่อย่างนี้นะครับผมมาพักแรมนะครับผม มามาลาถุงทองมามาลูกมา มาลามาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีครับสวยๆเลย สวย ครับผมสวยๆลูกสวย ครับผมฝากแม่แม่กดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับดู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  ถุงทองน้อยอ่ะขึ้นเลยขึ้นรถเลย อ่ะขึ้นรถเลยลูกขึ้นรถเลยไปเลย มาขามขึ้นแล้วอ่าขึ้นรถเลยลูกขึ้นรถเลย เดินขึ้นเลยนะครับผมฝากแม่แม่นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับสวัสดีครับ